สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับเอ็มที่ โอ้ยเหนื่อยมาก ขอพักก่อน คือจะถ่ายก็อยากจะถ่ายนะ แต่แบบเหนื่อยสุดๆ ก็คือว่า ถ้ามือสั่นอย่าว่านะ เพราะเหนื่อยมาก ตอนนี้นะครับ กลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่Universidade de Macau นะครับ เป็นภาษาโปรตุเกส หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ University of Macau นั่นเองนะครับ อยู่กันที่นี่มา 4 วันแล้ว วันนี้วันที่ 8 กรกฎาคม 2554 นะครับ เวลาบ่าย 2 โมงตรง อากาศร้อนมาก อยากจะบอกว่าร้อนสุดๆ แดดแรงมาก คือจะเห็นว่าทุกคนค่อนข้างจะใช้ร่มเดินแบบ คือที่เนี้ย คืออยู่เมืองไทยไง แดดร้อนยังทนได้ไม่ต้องใช้ร่ม แต่นี่แบบ เฮ้ย แดดแรงไปไหน ขอร้องเถอะนะ <laughs> นะครับ อันนี้คือเป็นตึกคล้ายๆตึกอธิการบ้านเราคือเป็นตึกสำนักงานใหญ่ของมหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูปบัณฑิตด้วย คือเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเป็นรูปบัณฑิตนั่นเองนะครับ ที่เห็นนี่คือรถนะครับ รถยนต์ ลงเนินครับท่านผู้ชม คือมันเป็นเขาอะมหาวิทยาลัยตั้งอยู่บนเขาใช่ไหมก็ต้องแบบเฮ้ย เวลาไปเรียนก็คือต้องเดินว่ะ เดินแบบไม่ได้เดินธรรมดานะ เดินขึ้นเขาอย่างเงี้ย เมืองไทยเราไม่มีใช่ไหมมีแต่แบบเนินเรียบๆ แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งมาเก๊าก็จะแบบเป็นเนินเรียบๆ หรือว่าที่ไทปาที่ไทปานี่คือที่ตั้งของมหาวิทยาลัยบนเกาะไทปา ก็คือข้างล่างก็จะไม่เป็นเนินก็คือเดินปกติ แต่ว่ามหาวิทยาลัยด้านตั้งอยู่บนเนินเขาใช่ไหมเวลาจะแบบไปไหนมาไหนทีก็ต้องแบบโอ้โหเดินนานมาก เพราะว่าอะไรเพราะมันชันจากภาพเห็นไหมครับในนี่คือตั้งแนวตรงนะครับ ตั้งแนวตรงคือแนวพื้นราบ จะเห็นว่ามันชันมาก คือ มันกินข้าวไปแป๊บเดียวอย่างเงี้ย คือจะเดินกลับหอครับ มันหมดแล้วอะ <laughs> คือข้าวที่กินไปมันหมดแล้ว มันก็เลย หิวบ่อย หิวบ่อย แล้วก็แบบพยายามกล้ำกลืนฝืนกินอาหารของที่นี่มากเลยนะครับ ที่นี่จะเป็นหอพักเจ้าหน้าที่นะครับ หอพักเจ้าหน้าที่นั่นเอง นี่เป็นตึกออฟฟิศ แล้วก็ เวลาที่นี่เวลาจอดรถกัน อาจารย์มาจอดก็ จอดบนเนินแบบนี้ครับ เหนื่อยมาก โอ้ย นี่คือแบบ ผมต้องเดินขึ้นเนินแบบนี้ทุกวันเป็นประจำตอนเช้า ไปเรียนเดินลงเนิน <laughs> ตอนขากลับ เดินขึ้นเนินอีก คือแบบเหนื่อยมาก แล้วคือนี่คือตึกเรียนนะครับ อ่ะ เห็นหอพักหรือยัง หอพักเป็นสีแดงนั่นเอง หอพักนั่นคือหอพัก East Asia Hall นั่นเองนะครับ เป็นหอพักที่ได้นอน แล้วก็วิวสวยมากเลย คือหันหน้าไปเข้าสู่ทะเลนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นฝั่งของเกาะมาเก๊า แล้วก็จะมี สะพานเชื่อม ระหว่างเกาะไทปาเกาะมาเก๊าทั้งหมด 3 สะพาน ถ้าถามชื่อก็ยังตอบไม่ได้นะวันนี้ ก็ ต้องใช้เวลาแต่นี่คือโอ้ยเหนื่อยมากในการเดินคือนี่คือเดินวันนี้ประมาณวันที่3วันที่4แล้ว คือเริ่มจะชินเริ่มจะเดินบนพื้นราบไม่ได้เพราะว่า วันแรกเนี่ย คือเดินแล้วขาพลิกเพราะว่าไม่เคยเดินลงเขาคือที่บ้านไม่มีที่บ้านเป็นพื้นเรียบที่นี่เป็นเขาไม่ชินขาพลิก แล้วก็ปวดขาอีก เป็นอะไรที่แบบว่าเจ็บนะเจ็บมากเจ็บมาก โอเคครับที่เห็นตรงนี้ก็ เป็นตึกเรียนจะเห็นว่าไม่มีบันไดขึ้น เพราะอะไรเพราะมันเป็นริมถนนตรงนี้มันไม่มีบันไดเวลาจะขึ้นบันไดทีคือแบบ ต้องเดินไปเมื่อกี้ เดินอ้อมไปเมื่อกี้แล้วก็ต้องขึ้นหน้าตึกเมื่อกี้ เพื่อจะขึ้นไปตึกเรียน นะครับ หรือว่าจะอ้อมอีกด้านหนึ่งด้านนู้นก็ได้แต่ว่าเพื่อนบอกว่าด้านนี้จะสะดวกกว่า ตรงนี้ก็เนี่ยตึกเรียนอยู่แค่เนี้ยแค่ข้ามฝั่งก็ถึงแต่มันไม่มีทางขึ้นพี่น้อง เหนื่อยมาก โอเค ฝั่งนู้นจะเป็นถ้าเห็นเป็นโดมๆ สีน้ำเงินก็คือจะเป็นพิพิธภัณฑ์นั่นเองนะครับยังไม่ได้ไปเลยเดี๋ยววันนี้ก็คือว่างก็จะไป นะครับ เห็นไหมว่ามันชันขนาดไหนมันคือลงไปในเขาเลย นะครับ ก็คือว่าถ้าในส่วนของมหาวิทยาลัยเนี่ย ก็มีรถเมล์ขึ้นมาส่งเหมือนกันจะเป็น รถเมล์สาย 11 นะครับก็ ยังไม่เคยขึ้นเหมือนกันก็วันนี้ก็จะลองขึ้นดู ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ วิธีที่สะดวกที่สุดในการเดินทางมามาเก๊าแล้วก็ไม่อยากนั่งรถในส่วนของรถเมล์ ก็คือจะต้องเป็นพวก แท็กซี่ราคาก็ไม่แพงมากเพราะว่าอย่าง10นาทีจากสนามบินมาที่มหาวิทยาลัยเนี่ยก็ประมาณ30 กว่าๆปาตากานะครับก็คือประมาณ100กว่าบาท120 130เงี้ยก็ถือว่าไม่แพง นะครับอันนี้ก็คือเดินลงเนินอีกแล้วจะเห็นว่า ล็อบบี้ของมหาวิทยาลัยที่นี่แปลก ที่นี่ล็อบบี้อยู่ชั้น9คือทางเข้าอยู่ชั้น9เวลาจะนอนคือนอนชั้น6เพราะฉะนั้นเนี่ยจะหลงตลอดคือเวลาจะไปนอนคือต้องกดลิฟต์ลงเพื่อจะลงไปชั้น6เพื่อไปนอน เวลาจะกลับมาก็ต้องกดลิฟต์ขึ้นมาชั้น9เพื่อจะออกมาที่ล็อบบี้ มันก็เลยงงๆไม่เหมือนบ้านเราเพราะว่าที่นี่เขาค่อนข้างสูงเห็นไหมครับจะรู้เลยมันตั้งอยู่ ตรงเนินเขาจะสูงมากจากข้างล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ค่อนข้างขับรถยังเก่งขึ้นเนิน นะครับเวลามาก็คือจะต้อง มาชั้น9ชั้นที่นี่ล็อบบี้อยู่ชั้น9แล้วก็ เวลาจะไปนอนชั้น6ก็ต้องกดลิฟต์ลงแล้วแรกก็งงเอ๊ะจะกดขึ้นทำไมไม่ถึงอ๋อมันต้องลงชั้น6นั่นเองนะครับ โอ้ยค่อนข้างเวิร์นๆแล้วก็เหนื่อยมาก อันนี้จะเป็นมหาลัยตั้งอยู่บนเนินเขานะครับสวยมากเลยนะที่นี่อากาศร้อนดีอ่ะอยากจะมาหน้าหนาวเดี๋ยวไว้อาจจะหาโอกาสมาหน้าหนาวอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าที่มานี่ก็คือโชคดีมากๆเลยที่ฝนไม่ตกแล้วก็ไม่มีพายุนะครับแดดร้อนก็ยังทนได้แต่ถ้าเกิดแบบฝนตกมีพายุเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะ มีปัญหามากๆเลยนะครับ โอเค ตอนนี้คือเป็นทางเข้าหอนั่นเอง จะเห็นว่าเนี่ยคือล็อบบี้หอ อยู่ชั้น 9 ครับ นะ นี่คือกำลังจะเดินไปที่ป้ายรถเมล์นะครับ ค่อนข้างเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกิน ขนาดตรงนี้ยังเป็นเนินเลย เห็นไหม คือเหมือนแบบเหมือนเป็นเด็กดอยอะ่ะ เวลาจะไปเรียนต้องเดินขึ้นเขาลงเขา แต่ว่า <laughs> นี่คือมหาวิทยาลัย แต่ที่นี่ดีนะครับ เขามีแอร์ให้ทุกห้อง แล้วก็แอร์ที่นี่เย็นมาก สาธารณูปโภคทุกอย่างดีหมด เพียบพร้อมทั้งอาคารเรียน กระดานดำเทคโนโลยีถือว่าดีมากเลย เพราะว่า ค่อนข้างเป็นมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้าง มีความทันสมัยนะครับ แล้วก็ที่นี่ถือว่าเป็น campus แรกของมหาวิทยาลัย เขากำลังจะสร้างUniversity of Macau ใหม่ ก็น่าจะใกล้ๆแถวนี้แต่ว่าเหลืออีกเวลาประมาณ 500 กว่าวัน ก็น่ากำลังจะสร้างเสร็จนะครับ อันนี้คือว่าก็ต้องเดินลงอีกเพื่อว่า จะ ไปที่ป้ายรถเมล์ นะครับ หวังว่าคงมาถูก <laughs> นี่ไงสาย 11 สงสัยต้องรอคันต่อไปเพื่อจะออกไปข้างนอก ไม่รู้ว่าจะไปไหนได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นทางขึ้นเรียนห้องเรียนก็มาทางนี้ได้แล้วก็เดินเชื่อมไปนะครับ ก็เข้าตึกข้างบนก็จะมีทางเชื่อม ตรงนี้ก็จะเป็น Pearl Jubilee Hall นะครับ โอเค แล้วนี่ก็จะเป็นพวกหอพักต่างๆ น่าจะเป็นของไม่แน่ใจว่าของข้างนอกหรือเปล่า น่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ของข้างนอกอะนะครับ โอเค นี่เราก็มาถึง จะถึงป้ายรถเมล์หรือยังเหนื่อยมาก อ่ะ ฮึบฮึบ ก็ เดินมาเรื่อยๆนะครับ เอ๊ะไม่เจอป้ายรถเมล์สักทีวะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ไหนไม่เคยขึ้นรถเมล์ในมหาลัย น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ นี่ก็มีที่จอด อันนี้เป็นห้องสมุดนะครับ ก็คือที่นี่จะมีห้องสมุดเหมือนกัน ที่นี่ห้องสมุดก็ดี เหมือนจะเปิด 24 ชั่วโมง ยังไม่เคยเข้าเหมือนกัน เดี๋ยวว่าจะลองเข้าดูเร็วๆนี้เร็วๆนี้นะครับ นี่เวลาขึ้นก็จะต้องไปห้องเรียน ที่นี่ก็จะมีป้ายบอกว่าไปห้องเรียนได้อะนะครับ โอเค ตอนนี้เราเจอป้ายรถเมล์แล้ว นะครับ ป้ายรถเมล์ เห็นไหมว่ามันชันมาก คือต้องเดินขึ้นเดินลงทุกวันเลย นี่ก็ Biblioteca da Universidade de Macau นะครับ University of Macau Library นั่นเอง อันนี้เป็น campus ใหม่ที่เขากำลังจะสร้างขึ้น เขาก็จะมีการ โปรโมท อยู่เรื่อยๆว่ามหาวิทยาลัยกำลังจะสร้าง campus ใหม่เร็วๆนี้ ก็น่าจะมีพื้นที่กว้างมากกว่านี้นั่นเองนะครับ โอ้ลำบากมากเลยทีเดียว โอเคข้ามถนนแต่ต้องรอรถที่นี่ขับเร็วมากคือ คุณอ่ะพื้นที่คุณก็แคบใช่ไหมซอยก็แคบแต่รถเมล์แบบโอ้โหขับซิ่งใครว่านั่งอะไรนะ รถแดงบ้านเราอ่ะไอ้รถมินิบัสแล้วแบบเสียวอ่ะต้องมานั่งรถเมล์ที่นี่แบบโอ้โหขับเร็วมากสุดๆนะครับ